นะครับวันนี้เราก็จะมา ดูเคล็ดลับการแต่งนกกรงหัวจุกกันนะครับ สำหรับของผมนะครับการแต่งที่อาจจะแตกต่างกับ คนอื่นในการแต่งนะครับ มาดูกันเลยครับ ของผมก็จะมีกล้วยแล้วก็อาหารครับที่ ใส่เว้นในแต่ละวันนะครับ ผลไม้ก็จะมี ให้กิน นะครับ กล้วยครับเป็นหลักนะครับแล้วก็มีลูกตำลึงมะละกอครับใส่วันเว้นวันก็ได้ครับหรือนานๆใส่สักทีครับมะละกอมันช่วยการ ขับถ่ายของนกครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับในทุกๆวันแล้วครับ เปลี่ยนน้ำนะครับเพื่อการไม่มีใครน้ำอยู่ครับสิ่งสกปรกนกกินเข้าไปจะเกิดการอันตรายได้นะครับ ครับแล้วก็ใส่ยาหรือวิตามินก็ได้ครับเพื่อป้องกัน การเป็นหวัดนะครับ ครับใส่ไปประมาณสักครึ่งแก้วก็ได้ครับ
ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่บังอยู่
ผมจะ ใส่ประมาณสัก
ไม่เอามาตั้งตรงนี้
อาทิตย์ละ 2 ครั้งครับเพื่อป้องกันแล้วก็ ทำให้นกไม่เจ็บป่วยด้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับ
ที่เราโคตรน้ำมาตั้งตรงนี้
คนให้เข้ากันนะครับ
เออ
ครับ คนให้เข้ากันนะครับตอนนี้ โอเคตั้งครับ ก็ใส่อาหารกันเลยครับให้นกกินตอนเช้าครับ กล้วยก็ใส่ตอนเช้าหมดเลยครับอาหารด้วยครับ กำลังจะเหนื่อยพอดีเลยครับตอนนี้ครับนกจะได้กิน วิตามินที่ใส่ไปด้วยหรือยานะครับ
อืม
ก็ล้าง ขี้กันนะครับ ล้างขี้ก่อนนะครับเพื่อจะหมักหมมนะครับ ถ้าไม่ล้าง ทุกๆวันก็จะเกิด การ หายใจลำบากครับ ล้างให้สะอาดเลยครับ ครับล้างบานถาดขี้ด้วยครับ ล้างฉีดเข้าไปครับตอนนี้ เพื่อความสะอาดของนกแล้วครับ จะไม่เป็นหวัดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำให้อาบในตอนเช้านะครับ หรือก็อาบในตอนเย็นก็ได้ครับตอนนี้ผม มีเวลาว่างตอนเช้าก็อาบตอนเช้าเลยนะครับ ปาไปแขวนบนราวเลยครับ แขวนจากตัวเดียวก็ได้เทียบนกก็ได้ครับผมจะแขวนได้กับเพื่อนๆด้วยครับตอนเช้า เพื่อนกเกิดอาการขึ้นนะครับแล้วก็อาบเสร็จแล้วก็เก็บเลยนะครับ เก็บแยกไว้ครับ เก็บแยกไว้กับตัวอื่นครับ ในที่โล่งๆครับให้นกจะ ในร่มนะครับ เพื่อจะนกได้พักผ่อนครับผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ได้กินยาอย่างเต็มที่นะครับเพราะโดนแดดไม่ได้ครับมันมียาเลยครับแล้วก็ ตกเย็นแล้วก็คลุมเก็บเข้าที่นอนครับ ครับ เก็บกับแบบเก็บแบบมิดชิดนะครับ อย่าให้อะไรเข้าไปได้นะครับแมลงอะไรแบบนี้ครับยิงเข้านกเกิดความเกิดอันตรายต่อนกได้นะครับ แขวนที่สูงครับพ้นจาก แมวหนูอะไรแบบนี้ครับเพื่อจะมากินนกครับขอบคุณครับ